พี่น้องเอ๋ย ประเพณีพี่น้องไทยลาวทุกท้องที่มีหีดของสองฟังกำคือรามดังกันบุญนอเขาว่านั้นได้ปั่นแต่งนั้นมาสืบห้อยตาว่าคอยย้ายเป้าหมายอันเดียวได้หวังอุทิศผลให้ผู้ตายไปตกยากเฮาก็หากมองหูผู้ตายนั้นไปอยู่ใสอาจเป็นเปรตยากไล่ให้ต้มบ่มีกินผลบุญทานและศีลแม่นบ่มีเป็นต้นหากเพิ่นหนีออกผลเราอาบายสาธุท่านในวัฏฏะสงสารเฮาบ่อาจยังรู้ตานั้นส่องบ่เห็นบุญและบาปบ่แม่นของล่องเล่นเป็นผลจากการกระทำคือรับกรรมเกิดจากผลคู่สุคนบ่หนีได้เปตญาติพระเจ้าพิมพิสารแม่นมีให้ฟังเอาเด้อ เป็นตัวอย่างบาปเขามีได้สร้างไว้นานแล้วผ่านมาเผาโรงทานก่อนนากินก่อนภิกษุสงฆ์จึงไปตกลง นรกพ้นอบายบ่ทันใดพ้นนรกยังนำใส่กินของทานเป็นเหตุกลายเป็นเปรตอีกซ้ำจึงทำให้หอดหิวส่งเสียงโหยวีดวิวหิวหิวอยู่คำเดียวเหลียวหาบุญกะบ่เห็นสิอิ่มเป็นเย็นใดมาส่งเสียงอ่องไห้แม่นได้ฟัง กะวาดวันเอาเหตุกันในเถื่อนั้นทูลถามท่านศาสดาพระพุทธองค์ทรงตรัสว่านั่นคือญาติแต่หนหลังเขารอยังส่วนบุญอุทิศผลไปให้หลังจากสร้างวัดได้เวฬุวันป่าไม้ไผ่ถวายผลบ่เพื่อให้เขาบ่ได้ส่วนบุญจึงมีเสียงห้องบุญให้เครื่องกุลเห็นประจักษ์จงตระหนักในบุญแล้วส่งผลให้เขาด้วยพระเจ้าพิมพิสารอุทิศทานผลช่วยส่วนบุญเออเออนั่นคือว่าผลเกิดขึ้นทันตาเขาพ้นทุกข์นั้นได้บ่หิวให้พอท่านเพราะฉะนั้นเฮาทุกท่านมีญาติมิตรคือกันขึ้นสวรรค์ตกนรกบ่ส่องหาเห็นได้จึงอาศัยในเรื่องนี้ประเพณีจึงมีต่อเดือนเก้าดับจังหอเข่าประดับประดินนี้จึงมีไว้ให้สืบสานเพ็ญเดือนสิบทุกหมู่บ้านห่อข้าวสากอุทิศผลเปตชนผู้หอยหิวสิได้กินบุญนั้นของไผมันจังกินได้คันตายไปเป็นเปรตนี่ขอบเขตอยู่แล้วบุญนั้นบาปก็ตามฉะนั้นเพิ่นจึงห้ามบ่ทำบาปมันมี ผล เฮาทุกคนจึงทำบุญเพื่อตนเอาไว้การรอคอยผู้อื่นให้ทำบุญเอาผลฝากหากแม่นเขาบ่ได้สิหิวให้เวทนา เป็นต้นว่าเปตญาติพิมพิสารทรมานกับกันบ่นับปีเป็นในการรำไห้โหยหาแสนลำบากความอดอยากถ้าลูกเต้าเขากะส่วนอีลูกบางคนนั่นที่บ่เบิ่งเพิ่นสองตามีประเพณีเพิ่นทำบุญบ่สนใจพ่อน้อยพ่อแม่คอยก็คอยแล้วพ่อแม่คอยก็คอยแล้วคอยหลายก็ได้เป่าลูกชาวบ้านเพิ่นแต่งบุญห่อเขาเตรียมไว้อย่างดีลูกผู้ที่บ่จักบาปจักบุญตอบแทนคุณบ่ฮู้ดียิ่งถูกมีไปหน้าบุญบ่รักษาแล้วบ่มี ยังนำเพิ่นความเจริญบ่เกิดได้บุญบ่ได้ซอยสู้การทำบุญผู้บ่ฮู้มันบ่ยากหลายวิธีเจตนามี ทำบุญก็ส่งผลกันได้ปลูกต้นไม้ถมถนนหลุมบ่อก่อสะพานข้ามห้วยของน้ำเปียกปอนสร้างศาลาพักหอนขุดน้ำบ่อก่อเจดีย์ผลบุญมี คือกันวันคืนมีผลได้คนโบราณพาทำไว้หีดสิบสองของสิบสี่เอาไว้เพื่อผู้ที่ยังบ่หูหอมทางพอเขาประดับหินพอเขาสากนั้นบ้างให้เขายึดทำกันมาหมู่เพิ่นพาทำบุญกะห่วมทำนำเขาบ้างซื้อว่าบุญไผสิสร้างยามใดบ่ได้ว่าผลนั้นมีทุกเวลาคนโบราณท่านได้พาทำไว้เพื่อทุกคนเห็นเปรตพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นยังได้รับผลทานบุญมีการแบ่งปันอุทิศผลกันได้ก็อาศัยตรงนี้ประเพณี จึงได้ก่อบุญอ้อเข้าจึงเกิดขึ้นมีได้ต่อมาเดือนเก้าดับเดือนสิบเพ่งเป็นอันว่าคือเดือนเปตพีกรรมทุกคนทำกันมาแล้วรักษาของไว้เพื่อผู้ตายหากเพิ่นได้ตกระกำลำบากจงฝากบุญหอเขาเอาให้แก่ลูกหลานอันคนตายแม่นคือคนย้ายบ้านพัดพากันนี้โดยบ่มีเวลาเห็นหน้าตากันได้คอยทั้งไป หากเห็นหน้าลูกหลานมาสิโดดใส่สวมกอดกันห้องให้พอใจนั้นห่วงหาผู้ตายไป ได้คอยท่าลูกหลานส่งผลบุญก็ลงทุนรอคอยดังเดียวกันนั่นเห็นบุญอันอุทิศให้ก็ดีใจคือเห็นญาติจึงบ่อาจยับยั้งดีใจไว้บ่ไหว มีแต่อวยพรให้ลูกหลานอยู่เป็นสุขให้อยู่ดีกินดีบ่ให้มีภัยทุกข์พ่อแม่อวยพรให้หากลูกหลานผู้บ่ได้ทำบุญให้จักเทื่อโอ้ยเขานั่นปล่อยเขาสาบแช่งทุกเมื่อพออดอยากยากให้หวยให้อยู่บ่เศร้า ถ้าสิเว้านรกเปรตอสุรกายเขาทั้งหลายเป็นสัตว์โลกวิญญาณอบายนั้นกินอาหารบ่ได้ปั้นเคี้ยวกืนได้ติดต่อที่กินผ่านลำคอมีสัตว์เดรัจฉานมนุษย์นั้นพากันเคี้ยวแล้วกืนความปิติจิตชื่นเอิบอิ่มเป็นกำลังฉันทายังผลบุญลูกหลานที่ทำไว้สัตว์วิญญาณกินใช้ผลกรรมนั้นตั้งหากกืนทางปากบ่ได้แต่กินใช้ส่วนบุญห่อเขานั้นบ่ได้กินทั้งดุนโดยบ่ผ่านการถวายทรงทั้งหลายบ่ได้ฉันบ่เกิดบุญแก่เขาได้วางไว้บนต้นไม้ท่านหมดกากินกายาผลบุญเกิดขึ้นมาสัตว์นรกเปรตนั้นจังสิได้ส่วนท่านและจิตเท่าทุกท่านหากอุทิศถึงไผก็เป็นไปตามจิตเจตนาตรงนั้นเข้าใจกันจังสี่เปตพีมีผลไงความเข้าใจถูกต้องตามเรื่องศาสนาเปตญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นอันว่าผลท่านวัดเวฬุวันอุทิศผลแบ่งปันพอท่านไปให้เขารับได้จึงพ้นกรรมความเป็นเปรตอาศัยเหตุเรื่องนี้มีมาเว้า ให้ท่านฟัง คนเฮาเออเออเออ เออ ให้เฮา เออ